GarminForerunner สองสามห้า เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยกลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จไฟเข้าที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ก็ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อันนี้ เข้าโหมดกิจกรรมไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ ก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจที่ หกสิบเก้า ครั้งต่อนาทีนะครับ เจ็ดสิบ ครั้งต่อ นาทีก็วัดได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะแสงไฟเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ต่อสายชาร์จตรงนี้ก็ เข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ